การที่จะทําให้คนคนหนึ่งเนี่ยเสียดายคุณไปตลอดทั้งชีวิตคุณต้องทําให้สมองของเขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกัน,กนเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันเขาจะยังคงพูดคําหวานและการกระทําที่ดีแต่หากสมองของเขารู้สึกว่าเราเป็นพิษเป็นภัยต่อเขาเขาจะเริ่มใช้คําพูดลบๆกับเรามันจะมี3วิธีครับทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน3อย่างครับมีอะไรบ้างครับ1ครับเรียนแบบท่าทางนะครับ คือเวลาที่เราเรียนแบบท่าทางของอีกฝ่ายเทคนิคน,นี้เราเรียกว่า m i r r o r i n g effect นะครับคือเวลาที่ใครก็ตามแต่เห็นว่าเราเนี่ยเรียนแบบท่าทางโดยที่เขาไม่รู้นะสมองจะมีการตีความไปว่านี่คือพวกเดียวกันสองครับคือการเรียกชื่อของเขาคือเหมือนกับว่าบทสนทนาเนี่ยพยายามแอดชื่อของเขาลงไปนะครับคุณว่าดีไหมคุณเอเนี่ยคุณเอคุณมองว่าตรงนี้เป็นยังไงนะครับตรงนี้เนี่ย คุณเอมองว่าไงนะครับตรงเนี้ในอนาคตเน,คน,นี่ยคุณเอคิดว่ายังไงจากตรเนี้ยพยายามแอดชื่อของเขาลงไปในบทสนทนาให้ได้มากที่สุดเสียงที่เพราะที่สุดในโลกใบน,นี้สําหรับมนุษย์คือเสียงคนที่เรียกชื่อของเขาเองสามครับคือการแสดงอาการหรือพฤติกรรมหยุดพูดในจังหวะที่สนใจเช่นเวลาคุยคูยกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยอ,อวันเนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยแล้วแสดงอาการอยู่รู้ยังไม่ได้ทานข้าวคุณรู้ไหมครับ เวลาคุณทําแบบนี้มันทําให้อีกฝ่ายรู้สึกเลยครับว่าเราคือพวกเดียวกันเขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บแค้นแทนเขาเวลาที่เขาเจอปัญหาในชีวิตหลายๆอย่างแต่วันนี้ดูเหมือนกับว่าไอ้สามอย่างเนี้ยคุณแทบที่จะไม่ได้ไม่เคยแอดเทคนิคเหล่านี้ลงไปในในความสัมพันธ์เลยรวมถึงจากการศึกษาคุณค้พบว่าคู่รัก ในปัจจุบันนี้มักจะเปลี่ยนแปลงชื่อของคู่รักกันเองบีมีคือเรามักที่จะเปลี่ยนสรพนามของชื่อแฟนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทําให้แฟนหรือการเทรนสมองแฟนให้มองว่าเราเป็นพวกเดียวกันเนี่ยครูคมมี29จิตวิทยาครับมีใครต้องการเอาไปใช้ไหมเนื้อหาเรื่องนี้มันมาจากเว็บไซต์ myjournal.com มันเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมจิตวิทยาของโลกมาเนี้ยใครต้องการ29จิตวิทยาเนี้ให้พิมพ์คำว่าครูคมคู่ใจครับคุณจะได้29จิตวิทยาในการทำให้แฟนเป็นพวกเดียวกันกันกบคุณเนื้อหาเนี้ยในคลาสบางคลาสที่เขาสอน,สอนกันนะเขายังสอนไม่ถึงแต่วันนี้ครูคมให้คุณฟรีสำคัญอยู่ที่คุณเร็วขนาดไหนครับเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งหมดให้กับคุณ รับรองครับว่าเขาจะต้องเชื่องเหมือนน้องหมาน้องแม่นะครับวิธีการทําให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสังเกตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ7 5 9 0บาท คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ชั้นขังคุณทําให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับโปรโพิเศษของวันนี้990บาทปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้องแคปเจอร์แล้วส่งไปที่ l i น์แอที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ